Hello Wilds สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีชาวแฟนๆ Monster Hunter Wilds ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้พบกับผมเจมส์ Ohayo Kaicho กันอีกครั้งนะครับ และวันนี้นะมีคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจมากและผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่คอมเมนต์มาถามผมนะฮะ ซึ่งหัวข้อของคลิปนี้ก็คือ เราจะเปิดของให้แลกครบทุกหมู่บ้านยังไงนะครับผม คือหา NPC Trade ไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำพามาหา NPC ที่สามารถเทรดของกับเราได้นะครับผมผ่านทางตัวการเทรดอย่างน้องนัตตานะครับ จะเห็นว่าผมมี NPC Trade อยู่แบบเกือบครบทั้งหมู่บ้านเลยนะ วันนี้ผมจะพามาหา NPC กันนะครับผม โอเค มาเริ่มกันที่ NPC ตัวแรกนะครับผมใน map Windward Plain นะฮะ เออ NPC Trade จะอยู่ที่หมู่บ้านคานาฟานะครับผม คานาฟา Wildsong Village warp ไปเลยครับ ให้เราทำการเปิด map นะครับผม มันจะมีสัญลักษณ์ของ trader อยู่นะครับผมเนี่ยสัญลักษณ์ของ trader เป็น item trade นะครับผม NPC ตัวนี้จะมีชื่อว่าคิราม่านะครับ อ่าเราให้ทำการคุยกับ NPC ได้เลยครับผม แล้วก็จะมีรายชื่อไอเทมที่สามารถเทรดได้โผล่ขึ้นมานะครับผม นี่เต็มเลย เอาละครับสำหรับ NPC Trade ตัวต่อไปอยู่ที่ Scarlet Forest นะครับ ตรงเอ่อ Wodwod Hideout นะฮะ ที่ตรงนี้ก็จะมี NPC Trade ที่ชื่อว่า Gordy Gok <laughs> โทษนะ ถ้าเรียกผิด เป็น NPC Item Trade เหมือนกันนะครับผม ให้เราทำการกดเพื่อเริ่มบทสนทนาได้เลยครับอ่า NPC ตัวนี้ผมยังไม่ได้คุยกับเขามาก่อนนะ ก็เลยมีบทสนทนาให้เห็นนะครับ แล้วก็ทำการกดเพื่อเริ่มการเทรดได้เลยครับผม นี่ฮะอุ้ย จะสังเกตได้ว่าข้างล่างนะครับ มีของเอาไว้แลก Gold Melding Ticket ด้วยด้วยนะ โดยใช้ Ancient Wyvern Coin เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นนะอันเนี้ย ตื่น เห็นผมทุกคนเลย ตื่นเต้นพร้อมกันนะครับ อันนี้เพิ่งเห็นจริงๆนะฮะ ว้าว โอเค และ NPC Trade สำหรับ Map Oil Basin นะครับผมจะอยู่ที่เอ่อ Arsat the Everfork นะครับ ที่นี่จะมี NPC สำหรับการเทรดอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะฮะ นี่ครับผมตาม map เลยฮะจะมี NPC Trade อยู่ สอง ตัวนะครับ ให้ทำการกดคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยครับ เพื่อเริ่มการเทรด อ่าโอเค คุณลุงผมยังไม่เคยคุยด้วยนะ มีบทสนทนาขึ้นเลยเห็นปะ แล้วก็กดเริ่มการเทรดครับผม ก็จะมีของให้เราแลกเพิ่มขึ้นมานะฮะ โอเค ก่อนอื่นก็ขออภัยนะ ตกหล่น เอ็น พี ซี ไปอีกคนหนึ่งนะสำหรับแบบ Oil Basin นะครับผม มี เอ็น พี ซี เทรดอยู่ สาม คนนะ และอีกคนหนึ่งนะครับ ที่นอกเหนือจากอีก สอง คนที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือ คุณด็อกการ์ดนั่นเองครับผมนะ <laughs> นี่ครับ พี่แกก็น่าจะเยี่ยมเลยนะ นี่ครับ จะมีแร่พวกอะไรให้ แลกเป็นวัตถุดิบเพิ่มเติมนะครับผม เอ็น พี ซี ของแมป Ice Shard Cliffs นะครับผม อยู่ที่บริเวณ Base Camp นะฮะ นี่ครับ เป็น เอ็น พี ซี Item Trade น้องจะเป็น เอ็น พี ซี ตัวที่โดนไอ้เจ้าแมงมุมจับนะครับ ชื่อว่าโลบครับผม ทำการกดคุยเพื่อเริ่มการเทรดได้เลยครับ ก็จะมีของให้เราแลกนะฮะ สำหรับ เอ็น พี ซี ตัวต่อมานะครับผมจะอยู่ในแมป Ruins of Wyveria นะครับผม ตรง area ฐาน Seal the Keepers Vigil นะฮะ จะมี เอ็น พี ซี Item Trade อยู่นะครับผม เอ็น พี ซี ชื่อว่าเลนนะฮะ ให้ทำการกดคุยเพื่อเริ่มบทสนทนาได้เลยครับ แล้วก็จะมีไอเทมให้เราเทรดนะครับผม สำหรับ เอ็น พี ซี Trade ของ Suja Peaks of Accord นะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ตัวที่เราคุ้นเคยกันนะครับผมในช่วงนี้นะ เอ็น พี ซี จะมีชื่อว่า เอ่อเซกะนะครับผมที่เราเอาดอกไม้ไปแลกตั๋วทองนั่นแหละครับ นี่ฮะ Item Trade นี่ครับผม เอ็น พี ซี ที่เราทำการแลกตัวทอง เอ็น พี ซี ที่ฮอตฮิตที่สุดณขนาดนี้ <laughs> แต่ทีนี้เราก็จะมาทำการเช็คดูนะครับผมว่า เอ็น พี ซี ที่เราหามาน่ะอยู่กันครบไหมนี่ครับผม รายชื่อ เอ็น พี ซี ทุกคนก็จะขึ้นอยู่กับ เอ่อ Trade Master น้องณตะตรงนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ เอ็น พี ซี ทุกคนที่เราไปทำการคุยแล้วก็หาตัวเขาจนเจอนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเค อันนี้แถมนะครับผมสำหรับคนที่ตีอาวุธ ARTIAN นะครับแล้วหาเอ่อแร่ Orichalcite ไม่เจอนะครับผม มันจะมีเอ่อ เอ็น พี ซี ที่แลกแร่นี้ได้อยู่ครับ ที่ map Oilveil Basin นะครับผม ว้าไปแล้ว จะเป็นสัญลักษณ์เอ่อ Smelting Foundry นะครับ อ่าสัญลักษณ์นี้ครับ นี่ครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับทำการกดคุยครับผม จะสามารถ smelt ได้ สอง อย่างนะ เป็น Armor Sphere กับ Ore นะครับผม อันบน Armor Sphere มันเป็นของไว้ตีบวกชุดเกราะนะครับ นี่สามารถเอาวัตถุดิบของมอนที่เราตีมาได้เนี่ย ไปแลกเป็นพวกวัตถุดิบตีเกราะได้เลยนะครับผม และอย่างต่อมาก็คือเอ่อ Smelt Ore นะครับ นี่แร่ Orichalcite นะฮะ เราสามารถเอาวัตถุดิบมอนเนี่ยมาแลกเป็นเจ้าแร่นี้ได้เหมือนกันนะครับผม อ่า ผมกดแลกแลกให้ดูเลย นี่ครับ <laughs> ฟาร์มไปเยอะ ฟาร์มไปเยอะ นี่ครับ แลกไปเลยครับผม เดี๋ยวค่อยฟาร์มใหม่ได้ฮะ และทีนี้คุณก็จะแก้ปัญหา โอ้ แร่มันหายาก นี่ครับผม เอามาตีบวกโชว์กันเลยละกัน นี่มี หกสิบสอง ก้อน ตีเข้าไปเลยครับ บวกห้า เรียบร้อย โอเค ครบครับผม เอาละหวังว่าทุกคนจะได้รับ ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า เอ็น พี ซี อยู่ตรงไหน หรือว่าเจ้าแร่ตุกเจ้าแร่ก้อน Orichalcite เนี่ยมันหายังไงก็หวังว่าคุณจะได้คำตอบจากคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ถ้าผมรู้ผมก็จะมาตอบ แต่ถ้าอันไหนไม่รู้ผมก็ขอเวลาหาคำตอบสักครู่นะครับ แล้วก็จะมาตอบให้นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการล่ามอนนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กด Subscribe นะครับ มันดีต่อใจผมมากๆเลยฮะ และอย่าลืมนะครับว่าใครมีอะไรสงสัยอยากจะถามก็ถามได้เลยนะครับผม ผมยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับผม ผมเจมส์จากช่อง Ohayo Kaicho ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่มาติดตามรับชมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปสั้น Monster Hunter หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ฮะ สวัสดีครับทุกคน